ก็ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี7 1 2 มือ วันที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจนะครับเพราะว่าเลขเขาดังแล้วเขาก็ถือร้องเรียนหลายอย่างนะครับเมื่อกี้กับหัวก็ตรวจแล้วตรวจหัวเงี้ยวอาจารย์นี่ก็เลยปวดเลยลูกน้องล่าสุดมันลองเลี้ยงก็หายาบ้าไปนี่
อืม
เอ๊ะเรามีไหมล่ะเขาเอายาบ้ามาแจกว่านางหลายๆอยู่นี่เด้อ
อืม
นะครับวันที่ 9 เดือน วันที่ 9 ที่จะถึงนี้ผู้ใดว่างก็ให้มาแห่น้ำกันบ่าย 3 โมงนะครับเด้อ
วันที่ 9 นะครับ วันที่9 บ่าย 3
แห่เราเปลี่ยนเลเวลจากรถแห่ ถ่ายภาพธรรมดา
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับก็ดูหลายๆทางนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไปด้วย
วันที่ 4 ธันวาคม
ครับสวัสดีครับเด้อ
2566 ครับ
สวัสดีช่วงนี้ก็กลับมาแย่กันคือเก่าเฮ้า
นี่ อาจารย์นอตตี้มาแล้ว
จ้า เป็นที่เรียบร้อยงวดนี้ประกาศสักดากลับมาแล้วนะครับต้องถือดาแล้วเด้องวดนี้
สวัสดีนะครับวันนี้พบกับ ตรวจสด ขย้อนข่าวนะครับ ที่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้
งวดนี้เลขที่ออกอะ91กับ97นะครับเนาะอาจารย์นอตตี้ฟัน 91 เขาถือดาเป็นงวดแรกนะครับ
นะครับ ดูสดๆเลยนะครับ
ก็ หูว่าตอนเลขออกคำแรกเลยที่ผมเรียนไปใส่กล้องผมบอกว่าหยัง บอกว่าบักไหนดากูคำแรกทั้งบอกทั้งสี่ให้นะครับคืองวดที่มันหลุดก็คืองวดที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมถือดาครับที่ถือดาว่าแม่นหมา เลขเขามา8 งวดแต่งวดที่เก่าเขาหลุดเนี่ยเขาก็เลยถือดาเพราะว่างวดนั้นผมมัน เสือกไปบอกว่า0มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ กระสมเขาได้อยู่ดอกว่าง่ายไหลนะครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะคือจังผมว่าล่ะเลขมันมีเขามีหลุดนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเรื่องบ่มีไผหูว่าออกตัวใดแล้ว งวดที่เก่าเขาหลุดก็คือ1 พฤศจิกา0บ่มีเลยงวดที่16เขาเริ่มกลับมา0กลับมาเข่าแต่เจาะบ่แตก ให้เลขทูบยุแต่มันกลับหัว มันกลับหัวเป็น90กลับบ่เป็นหยังบัดที่นี่งวดเมื่อกี้ผมก็เลยว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 9มา500,000% เห็นบ่เพราะผมลดมา500,000มาทุกงวดเด้ เพราะ500,000%มากสุดในชีวิตเลยแต่ไผได้เบิ่งไลฟ์สดผมบอกว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง บักกุ้งเนี่ยเคยเอิ้นมันมาบักกุ้งเน่าผมก็เลยมา91นะครับเนาะแล้วผมแบบพอฝันเห็นบักกุ้งแล้วพ่อไปจุดธูปได้519ผมเลยว่ามันตรงกันขนาดนี้สิปล่อยมันไปหยังกับเมียนใช่ไหมผมก็ไปไล่ซื้อลอตเตอรี่แล้ว75ใบผมเนี่ยผู้เดียวเนี่ยได้หน่อยตัวนี่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์500ใบผมเนี่ยมาถึงจักใบ ได้75ใบเพราะว่าเขาเอาเหมือนก่อน แล้วก็ซื้อถ้า 9119 9119 93นี่เป็นเม็ดเดียวยุทธว่าถ้าไผได้ฟังไล่สดมือผมตัดสินมือโค้งสุดท้ายนะผมไม่ได้มา93เลยผมบอกว่า
คนก็ยังแน่นอยู่
ผมมีหอดการซ้อมเนี่ยในคลิปล่าง91เฮ้ยมานะซ้อมไปก่อนพร้อมเนี่ยมือนั่นซ้อมไว้ซ้อมไว้มานะมันออกยี่หลีบาทที่นี่ก็เลยเสียสติเลยนะครับ มันก็มา91แตะว่ากะ หวยเนี่ยหลายคนก็ว่าเป็นหยังอาจารย์คือปล่อยไว้แท้มันสิอันคือจะปล่อยซาปล่อยไว้ผมว่าขันมันสิอันมันก็อันคือเก่าแม่นผมปล่อยมือสุดท้ายเจ้ามือเขาก็จอบมาคือเก่าเขาปล่อยไปมือนี้อย่างน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ อาจจะแพงจักหน่อย <laughs> ก็พอได้ซื้อครับอย่างน้อยก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่นี่การถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันจังสิเมิดนี่หลายคนว่าอาจารย์อยากหมดหนี้อยากหมดหนี้เขาต้องถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ถือใต้ดิน20 บาทว่าเหมือนได้หนีนะ แม่นบอ เขาถือมาเดียวงวดแล้วนี่8 งวดเขาก็คันได้เหมือนหนี่อยู่
ครับ
ถ้าสถิตินะครับ11 งวด เราเข้าไป10 งวดเลยถ้ารวมเลขรูดเลขวิ่งเราหลุดแค่งวด1 พฤศจิกาเท่านั้น นะครับแต่เขาว่าไปนับ11ได้เขาสีดาพอเพราะว่างวดน่ะมันหลุดเนาะงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะตื่นเช้าขึ้นศูนย์พ่อมึงบอกเห็นบ่น่ะ คนด่าผมอ่ะเขาก็จะนับงวดนี้เป็นงวดที่3เขามาแล้ว2 งวด งวด16 พฤศจิกาเขารูด งวดเมื่อกี้เขาเจาะบนล่างเลยแล้วก็97 91นะครับแล้วก็งวดนี้
งวด
ย้ำอีกครั้งว่าเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดแล้วผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเขาทายกันซื่อๆสมมุติกันขึ้นมาเขาบ่หูหรอกว่าออกตัวไหนมันมีคนมาเม่นหลายว่าถ้าอาจารย์รู้เองมึงรู้เองคือบ่บอกพ่อบอกแม่มึงซื้อจังเนี่ยแต่ยังว่าบ่หูนะครับขันหูเนี่ย ปานนี้เนี่ยบ่เฮ็ดงานครับนั่งซื้อแตะเลขละเมิดมือเมิดเว้นนะครับมันบ่ฮู้ย้อนบ่ฮู้ล่ะนะครับอ่ะแล้ว ก็ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มี7 500,000% ครับบ่มีล้านแล้ว งวดไหนว่าล้านบ่มีเลยแหมมีจัดงวดเมื่อกี้ว่า500,000เบิ่งแน่มาบ่นมาลางเฮ็ดบาปข้างนอก500,000% ก็จะมี76ไอ้บ่แม่นผิดมี79 76 69แล้วก็71มี79
7 9 7
76 69แล้วก็71เม็ดเดียวคือตัวแรกคือ 79ก็7ออกแล้วก็ตามสามารถออกได้อีก
6 9 9
3ตัวมี 796แล้วก็791เลขจะมีอยู่4คู่เท่านั้นห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกตัวนั่นละ
7 1
นั่งอยู่ในนี่มีคนมามีดวงนั่งอยู่น้ำไหลเพราะว่าหยัง งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่กูซื้อทุกตัวเลยงวดนี่กูบ่ซื้อซ้ำมานะ งวดนี่ออก91ทั้ง97กูบ่ซื้อซ้ำบางงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เฮ้ยกูอัดประสันแม่นบ่ล่ะหลายคนก็จะเป็นอย่างสั้นหลายคนจะเป็นประมาณว่าเวลาเขาถือเนี่ยกูบ่ซื้อดอกแต่เวลากูซื้อน้ำมันตายทุกสำนักมันจะมีอยู่นะครับการแก้ก็ไปขอขมากรรมเอาอยู่ใน YouTube มีเขาไปท่องทุกคืนก่อนนอนจะซอยได้แต่ถามมางวดนี่ผมมักอีหยัง
ขอขมากรรม
ผมว่า
อาจารย์นี้
71นี่ผมก็มักอยู่เพราะตำแหน่งตรงนี้มันจะออกประจำทุกงวดเลยตั้งแต่งวด 02 งวดอะไรงวดเมื่อกี้91ผมก็อยู่นี่
งวดนี้ อาจารย์น็อตชอบ
แต่ว่าอีกตัวนึงที่มักก็คือน่าจะเป็น7667ปีหน้ามันปีหยัง
6 7
6 7
อ่านั่นนับ
ผมก็เลยมักนะครับมันก็มีที่มาอยู่แต่งวดนี้หนึ่งเขาต้องรอเลขธูปก่อน
อืมยกโป้ยกโป้เลย
เดี๋ยวผมจะไปซื้อของมาไหว้ละเพราะผมจุดเสร็จผมก็จะมายกมือให้คือเก่านะครับถ้าเลขธูปมันตรงกันอีก ไม่เมียนนะ <laughs> เนาะ เลขธูปว่ามีเขาก็โอ้ยลดกำลังลงตางวดนี้เขาก็เบาๆเพราะว่าหยัง กระแสมันแห้ง คือปูคัดคนผมบอกแล้วว่าปูคัดคน เพราะว่าเขาเข้ามาก่อนอันนี้8งวดเนาะเพราะงวดที่1 พฤศจิกาผมดังครับงวดที่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ ดังไปทั่วประเทศ และเลขเขาบ่มีเลยปูมาให้เลย มาที่นี่ผมก็ถือด่าผมก็เลยบอกปูว่าก็ดีเขาจะได้เห็นจิตใจมนุษย์ว่าผู้ใดมาด้วยใจศรัทธาผู้ใดศรัทธาจากปูจังให้เขารวยผู้ใดว่าศรัทธาก็อย่าให้มันแม่นมันซื้อน้ำก็อย่าให้ถือก็เลยว่าอย่างซี่ งวด16 พฤศจิกาผมก็บอกว่าปูคัดคนเลขก็เริ่มกลับมางวดนี้ผมก็เลยบอกว่าปูคัดคนเพราะงวดเมื่อกี้ผมเชื่อเลยว่าคนที่ด่าผมเขาบ่ตามแล้วเขาบ่นำเลยผมเลยว่าเดี๋ยวปูสิเห็นให้เห็นดอก มันก็มีคนมาแขผมว่างวดนี้ปู่คัดคนอีกไหมเพิ่นบอกว่าเลขออกนะงวดนี้9มึงก็ไม่มาหรอกจังเถอะ ผมก็ว่าปากแล้วเลขตอนเลขขั้นออกเพราะเลขออกแล้วเป็นไงล่ะวันนี้จังไปกล้าด่าเขาขึ้นนะเลขออกแล้วก็คีโม่แล้วบาทเนี่ยนะครับไอ้หลังงวดเมื่อกี้บัดนี้งวดนี้มันก็กลับมาดังอีกพอมาดังอีกแล้วซุ่มนี่เคยด่าเขากลับมาซื้ออีกแล้วบาทเนี่ย โอ้ยมันกลับมาเขาอยู่ไว้กูก็เสียวน้ำจะเศร้าอยู่ดอกนะเขาก็เบาๆครับงวดนี้เขาเบาๆแต่ว่าก็จำไว้ว่าเลขมันมีเขามีหลุดเวลามันหลุดเขากะให้กำลังใจกันบ่แม่นว่าหลุดปั๊บ ด่าเลยบักอาจารย์นอตตี้หูขี่ปะนะ โคตรเป็นไหมก่อนหน้านั้น เอาแม่เขานั่นเศร้าเอ้ยซื้อเฟซแล้วเหลือตนเรา ก่อนหน้านั้นเราย้องผมมาสั่น8 งวดติดงวดที่เก้าผมหลุดอาจารย์นอตตี้หูขี้มานะ ผมเลยเอาลูกศิษย์เอกกูคือวางสิเนาะบัด ลูกศิษย์เอก งวดนี้ เราเมียนมาในเสียดายไม่ได้ซื้อมันเอา โอ้ยนะ ผมก็ว่าบอกแล้วเนี่ยผมมาแล้วแต่เราเถอะเราอาจจะเฒ่าแล้วครับแล้วก็ แต่คนผู้เก่ากันเนี่ย น่ารักดี นะครับงวดนี้กะ ส่วนเลขธูปผมน่าจะจุดใน อีกมือหนึ่งสองมือบางทีเจ้าหน้าที่เขาตรวจนะครับเพราะว่าเลขเขาดังแล้วเขาก็ถือร้องเรียนหลายอย่างนะครับถ้าพยางมากก็จะเห็นรถตำรวจเนาะเห็นรถตำรวจตั้งกี่กับหัวก็ตรวจแล้วตรวจหัวเงี้ยวอาจารย์นี่ก็เลยปวดเลยลูกน้องเงี้ยวเนี่ย ล่าสุดมันลองเรียนของหายาบ้าไปนี่
เอ้า
เอ๊ะเรามีไหมล่ะ
เออ
สงสัยเขาคิดว่าเขาเอายาบ้ามาแจกว่านางหลายๆอยู่นี่เด้อนะครับอ่ะ
อืม
เศร้าลองเรียนนะเด้อขอหานี่มันบ่มีนะครับแต่ว่าผมกับย่านห้าแปลงมานำ นักท่องเที่ยวแล้วก็มาวางไว้
อืม
แต่ว่าผมว่าเป็นหยัง
อืม
แมน
มาตรวจลายมือได้มันผีบ้าผู้ใดเอายาบ้ามาเสี่ยงน้ำนี่ดอกนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถือนี่ครั้งที่สองที่โดน นะครับ เหมือนงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นั้นผมก็โดนงวดนั้นเลขไม่เข้าแต่ว่าผมรู้เลยว่าเป็นฝีมือใครอย่างเงี้ยเอาหูอยู่แล้ว มันเขาสู่ก็ไผ่เขาหูอยู่แล้วนะเขาเสียหลายเพราะทางบุญเนาะ
อืม
งวดเมื่อกี้ที่เขาชนะก็คือว่าผมฝัน ฝันว่าเจ้ามือนี่อันนี้เป็นฝันเนอะเขาฝันเขาบอกเรื่องฝันเจ้ามือนี่ ไป บนพญาครุฑเพื่อที่จะล้มนาค พอผมฝันว่าพญาครุฑนี่ไล่จับผมไล่กินผม ผมก็เลยแล่นไปหาปู่องค์ดำแต่เจ้ามือบ่เคยเบิ่งประวัติปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่รบชนะครุฑเจ้ามือมันบ่นพิษมองแล้วบาดเนี่ย
<laughs>
ผมก็เลยบอกปู่ว่าถ้างวดนี้เลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่หอกอนันตเศรษฐ์นี่คือหอกที่องค์ปู่อนันตะมอบให้ปู่องค์ดำเพื่อไปรบกับครุฑเรียกชนะกลับมา
บนพิน
ผมเลยว่าถ้าปู่อยากได้ให้เลขออก91จะมีทุกช่องนะครับในช่องทีมงาน เลขออก91แปลว่าเราอยากได้อีดีผมก็เลยสิมอบหอกให้เรานะครับตอนนี้สร้างเฮ็ดแล้ว30,000นะครับสร้างเฮ็ดมาถวายปู่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็
ราคาหอก
วันที่9เดือน วันที่9ที่จะถึงนี้ผู้ใดว่างก็ให้มาแห่น้ำกันบ่าย3 โมงนะครับเด้อ
วันที่9 นะครับวันที่9 บ่าย 3
แห่เราเปลี่ยนเลเวลจากรถแห่
ที่ 9
ปรับมาเป็นกองยาว
กองยาว
กองยาวถูกใจไหม
เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ปีหน้าก็ไม่ว่าง
ไม่
<laughs>
บ่ได้เลยเรา
แต่ก็
ไม่ได้ไม่ได้
อดเลย
เส้นไม่พอครับบ่ได้
<laughs>
นะครับ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้แหละ
ครับเอากองยาวก็ม่วนครับ
นอกจากเขาสิไปเข้มแมงแพงมันบ่ไหวนะครับบ่ไหวก็เลยสิเป็นกองยาวผู้ใดว่าง
เออ
กะไม่แห่น้ำกันวันที่9ไปยังเทื่อวันที่9เลขเขาเก้าบนล่างเขาก็เอาเก้าให้ปูนะครับ
อืม อืมครับ
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่
เนาะงวดต่อไปเขาจะเอื้อนมา เป็นงวดที่3เด้อเพราะเขาเข้ามาแล้ว2งวดงวดต่อไปจะเป็นงวดที่3ปฏิหารย์ใหม่ครั้งที่3 งวดเมื่อกี้ผมใส่ซื้องวดว่าไฮซ่าฮอดดาวอังคารบัดที่นี่ไฮซ่าฮอดดาวผู้โตบนเด้อบัดนี้เด้อ
งวดที่ 3 อืม ซาฮอดดาวผู้โต
ทางงวดหน้าเขาอีพุ่นแล้วฮอดดวงอาทิตย์พุ่นแล้วฮอดมนุษย์ต่างดาวพุ่นมานี่เขา
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้เป็นงวดปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่3 นะครับก็ขอบคุณนะครับ
เราอยู่ในโลก แล้ว นะครับใครว่างก็บ่าย 3 แห่กองยาวเด้อครับเด้อ
บ่าย 3
สำหรับ
ก็การแห่เดี๋ยวผมจะประชุมกันผมอาจจะให้ลูกศิษย์
แห่กองยาว
แห่
รออยู่
กองยาววันที่
ลานนี้เลยเ
ครับ
9นะครับ
ดี๋ยวเราไปแต่ทีมเราเพราะว่ามันจะวุ่นวาย
เดี๋ยววันที่ 9เจอกันนะครับขอบคุณ
เพราะว่าอันงวดก้อน
งวดที่แล้ว
สวัสดีครับ
ถือด้านนะครับมันย่างเต็มถนนอยู่เนาะชาวบ้านผ่านไปว่าได้เนาะ
อืม
ลูกศิษย์หลาย อ่ะงวดนี้ก็สินั่งถ่าตาบลาบยี่นี่แหละฟ้อนเด้อผู้ใดถือกับมาแห่ผู้ใดว่าว่างกับว่าเป็นหยังอันเบิ้งได้ไล่สดเอาครับ
ใครถูกก็มาแห่นะครับไม่ถูกก็มาแห่ได้
โอ้เมื่อย พี่อ๋อไม่ชินเลย
<laughs>
วันที่
อ้าวใครเนี่ย
อ่า
โอ้สามมันหลีอยู่น้ำเพลินอยู่
มาแฝงตัว
ไม่รายงานตัว
มันล่าตั้งแต่
มาแฝงตัวกับยู
ไม่ยอมรายงาน
วันที่ 18
ทูบเบอร์
ตัว
หัวกะมาครับ
อ้าว
แล้วก็
อาจารย์วันที่9กี่โมงครับอาจารย์เริ่มแห่
บ่าย 3ครับบ่าย 3เพราะว่าจะได้ไม่ร้องถ้าเช้าไปบางคนอยู่ทางไกล
บ่าย 3 ครับ
ครับนะ
วันที่9 บ่าย 3นะครับมาร่วมแห่
ผู้ใดว่าฟ้อนให้เป็นยึงเด้อ
ก็นี่แหละเวลานี้เลยเนาะ
มาร่วมขบวนแห่แก้บน
อาจารย์งวดก้อนไม่ได้ฟ้อนเลยทายตะลูก
อืม
แห่แก้บน 91 97 นะครับ
อ่ะ ไปละ แล้วกะมื้อนี้มีไผถามหยังบ่ครับ
นี่ครับ
เราไม่ออกเรา
เราไม่ออกครับ
มีแต่น้อย
นี่ครับวันนี้นะครับวันที่4 ธันวาคม 2566
น้อยมือวัดรุดว่าอยากให้ไปไหนมือนี้